คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ข้อความจากคน ที่ไม่ได้คุยกัน อ่ะ มาดูเป็นยังไงบ้าง I wanna hold you tight อยากจะกอด กอดเธอ กอดนานๆ กอดให้แน่นที่สุด คุณกับเขาอาจจะเคยกอดกัน หรือคุณอาจจะเป็นความอบอุ่นในใจเขา แล้วตอนนี้เขาอาจจะเหงา หนาว หรือเววาหรืออาจจะแบบมีคนรอบตัว ข้างตัวเยอะแยะ แต่มันไม่มีใครที่เป็นความแบบคนที่ใกล้ใกล้ใจ ที่สามารถรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยได้เมื่ออยู่ใกล้ Every time I've been in the places of us, I almost die thinking of you. Oh. ทุกครั้ง ที่ฉันได้กลับ ไปเยือน ไปในที่ที่เราเคยไปด้วยกัน เธอรู้ไหม ฉันคิดถึงเธอแทบบ้า คิดถึงแบบคิดถึงจะแย่อยู่แล้วแบบเหมือนใจจะขาด คุณกับเขาอะ อาจจะเคยไปไหนด้วยกัน และเขาอาจจะเป็นยังคนที่ยังอยู่ที่เดิมในจุดเดิม แต่คุณอาจจะ move ออกมาแล้ว และเขาอาจจะแบบไปเห็นสถานที่เดิมๆที่คุณกับเขาไปด้วยกัน และทุกครั้งที่ไปอะเขาเหมือนเห็นภาพคุณอยู่ในนั้น ในวันที่ไม่มีคุณ หรือไม่อีกนัยหนึ่งก็คือ เวลาแบบคุณเคยพูดเรื่องราวอะไรก็ตามแต่ สถานที่หรือประสบการณ์ร่วมกันแล้วเขาเห็นรูปหรือเห็นฟีดที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นอะมันทำให้เขารู้สึก คิดถึงใจอะค่ะ I will do my best to fix this. ความสัมพันธ์คุณกับเขา มันอาจจะมีปัญหา เขาบอกว่าเขาจะทำให้ดีที่สุด เพื่อให้มันกลับมาคืน กลับมาดีได้ดังเดิม นะคะ ไม่รู้ fix คือการซ่อมแซม ไม่รู้แตกหักร้าวราน เสียหายขนาดไหนด้วยนะ แต่จะทำให้ดีที่สุด Still deeply longing for you. ยังแบบยังอยากยังปรารถนาที่จะมี คุณในชีวิตอย่างลึกซึ้งอย่างมากมาย นะคะมันไม่เคยหายไปไหน ยังคงมีสายใยยังคงมีหัวใจเชื่อมกันสองดวงนี้นะคะอยากจะปั่นจักรยานเข้ามาใครชอบปั่นจักรยาน ใครเคยไปคล้องกุญแจไว้แบบ ที่ต่างๆที่เขามีกิมมิคแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าหรืออะไรที่แบบว่าไปทำอะไรที่แบบว่าเป็นการเชื่อมใจไปด้วยกันภาวนาขอให้รักกันอย่างงู้นอย่างนี้เขายังอยากปรารถนาคุณอยู่นะ I wanna touch you อยากสัมผัสอยากแตะต้องเนื้อตัวจังเลยอ่ะ คิดถึงละ Have you ever dreamed of me? เธอเคยฝันถึงฉันบ้างไหม และเธอรู้ไหม ฉันฝันถึงเธอเสมอเลยนะ แล้วเธอล่ะ Our hearts, mind and soul are always connected. Wherever we both are, no one knows, just only us who knows. เขาบอกว่า หัวใจของเรา จิตวิญญาณของเรา ความคิดของเรา อะไรก็ตามแต่ของเราสองคนมันยังคงเชื่อมถึงกันเสมอ เขาบอกว่าคนอื่นไม่รู้หรอก ไม่มีใครรู้ แต่เขารู้สึกสัมผัสได้ว่าเหมือนมีกลิ่นอายของคุณอยู่รอบตัวเขา หรือมันมี การเชื่อมโยงบางอย่าง สิ่งที่คุณรู้สึกเขารู้สึก สิ่งที่เขารู้สึกคุณรู้สึก Wanna jelly with you with my love all night long เขาอยากจะอยู่กับคุณทั้งคืน อยากจะอยู่เคียงข้างกายคุณด้วยความรัก ทั้งคืน กล่อมคุณเข้านอนแล้วฝันดีไปด้วยกัน